สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ว่าแมน
ค่ะ เลือกเบอร์แล้วเรียบร้อยพี่น้องซื้อแล้วเรียบร้อยแต่ว่าลืมบัตรของงง
อุ้ย อุ้ยอีหลีบ่เนี่ยหนูเอาใส่อยู่ดิเอ้า
สวัสดีจ้า ตื่นแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็เอ่อกำลังทำงานอีกแล้วนะครับผมพี่น้องล่าสุดนะครับ เราก็กำลังจะพาลูกสาวนะครับ ไปเอ่อแก้ชุดนะครับ ผมชุดที่ร่องเมื่อคืน เพราะว่ามันมันเขินนะครับ มัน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 เขินเพราะว่าเวลาน้องใส่ส้นสูงแล้วมันจะเขินขึ้น แล้วมันจะดูไม่สวยนะครับ เราก็จะเลยจะเอาไปเอาไปแก้ไปต่อนะครับพี่น้องนะครับผมวันนี้ก็มากับลูกสาวเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ให้ไปล่องอยู่ลานเลย เพราะว่ามันจะสีเปะให้ไปล่องใส่อยู่ลานเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปเอ่อที่ร้านตัดผ้านะครับ ผมแล้วทีนี้ก็จะพาไปทำอะไร
ไปซื้อซิมจ้าซื้อได้โทรศัพท์มาโดนแล้วจะมาเห็นนู่นเลยเลยชอบทำบุญแล้วได้มือได้มากไปเลยเลย
นะครับผมก็จะพาไปซื้อซิมนะครับ แล้วก็ไปเฮ็ดหลาย ๆ อย่างไปเฮ็ดธุระนะครับหลายๆอย่างนะครับพาน้องไปเฮ็ดธุระนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็ไปดูนะครับว่าหนึ่งวันของพวกเราจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับเรามาถึงแล้วนะครับ ที่บิ๊กซีอำนาจเจริญนะฮะผม
ถึงแล้วค่ะ อุ้ยอย่าตา
อุ้ยเหลืองตาเนาะนะครับเราก็กำลังจะเข้าไปเลือกเบอร์มงคลเบอร์มงใจนะฮะ
มงคลมงใจนะคะเลือกเลือกเบอร์จ้านะคะเสื้อเคสอีกค่ะ
โอ๊ยซื้อเคสอีกล่ะล่าสุดโอ้ครับผมบิ๊กซีอำนาจเจริญ สวยที่สุด โอเคพี่น้องในโลกเคสโทรศัพท์
เดี๋ยวซิมแล้ว ไปว่าเคสกันแล้วค่ะ เริ่มไปเอาซิมกัน
บอค่ะไปเอซิมก่อนค่ะ
ไปซิมกัน
เพิ่นเห็นร้านเคสโทรศัพท์อยู่นี่
สวยมันมือ
เพิ่นก็เลยอ๊อกเอานะ
หนูจะเอาไป
โอ้ยก็สิซื้อหลายโพด งงเวลาที่เธอกินมื้อนั้นนะ
อะไรพูดต่อ
ที่บะหมี่เป็ดน่ะให้มันนั่นน่ะเออ
อ๋อ ค่ะ
พูด
เป็ดอันนี้ตัวไปสอง
โอเคถึงแล้ว
มีแอร์บี
น่าสิอยากเบอร์อะไรพี่น้องก็เบิ่งเด้ออะไรกับเพลงจะนั่งทองบ่
เนี่ย
มันกำลังทองเบอร์ล่าสุดพี่น้อง
แม่แต่ว่าเบอร์จำยังไง เวลาคน
อืมเอาสู่เขาลูก
นี่เด้อตัวนี้เด้อ
ศูนย์หก
อุ้ยเขาจะจักเบอร์ดิ
สอง เอาเข้ากับบ้านนี่เอา
มาให้ด้วยเอา
อืม
อีหลีเอ้าไปไปใส่
เอาดีดีพี่
เออ
มันอยู่ในตะกร้าวะ
ว่าแมน
ค่ะ เลือกเบอร์แล้วเรียบร้อยพี่น้องซื้อแล้วเรียบร้อยแต่ว่าลืมบัตรของงง
อุ้ย อุ้ยอีหลีบ่เนี่ยหนูเอาใส่อยู่ดิเอ้า
บ่เตรียมพร้อมเลย
ปัดอยู่ใส่มันอยู่นี่เมื่อคืนนี่
ตัว
ตัวจังไหน
เปิดเบิ่งในกล่องกันโทรศัพท์กันนะ
ตัวจังไหนกูเตออ๋อสวนเจ้าของแน่โอ้ยกูเติมขึ้นมันอยู่นี่อยู่เลยไก่ไก่ที่ว่าไอ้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 ตันกับไอ้พี่นนท์ไทยกูเตอน่ะแล้วก็ถิ่มลงนี่
เออ แม่นบ่
เออ
โอ้ย สาวลืมบัตรบ่ได้บ่ได้สมัครกันละมื้อนี้เห็นแล้วบ่เห็นแล้วครับคอมโกตั้งเป็นเที่ยง
เว้ย
ตั้งเป็น
ด้วยอยู่นี่คือว่าใส่อยู่นี่
แบเป็นตัวหมู
ตกใจกันแล้วน้ำหู
ค่ะ
โอ้ยตกใจไว้
ศูนย์เด้เกือบเป็นบ่ได้เกือบเป็นบ่ได้เฮ็ดอีกเนาะ
ว่าอะไรอะเกือบมันเกือบมันหาย
เกือบเป็นอารมณ์เสียอีก
จำเบอร์ได้แล้วเอ้าจำเบอร์ได้ดิ
จำไอ้จำได้อยู่เด้
อย่าโทรมาหาหนูเลยถ้าจะโทรมาโทรมาติดต่องานนะคะ
เออ ล่าสุดหาบัตร
พี่ใส่ให้เลย
เมื่อกี้นี่งงมาก โอเคครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ซิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ได้ขึ้นแล้วจ้า
เลิศ เกือบเป็นบ่ได้ซิม
เดี๋ยวให้
เกือบมันเกือบมันบ่ได้ซื้อซิมเพราะว่าหาบัตรประชาชนบ่พอพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังจะทานข้าวนะครับ แล้วก็จะออกไปเอ่อบ้านครูเตอร์นะครับ สักพักหนึ่งนะครับผมก็เสร็จภารกิจให้แล้วนะครับผมพาน้องมาซื้อซิมแล้วก็มาทำโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็เขาก็จะไปธุระอย่างอื่นอีกนะครับ โอเคครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ